สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเตือนภัยเตือนคุณวันนี้พาไปดูพฤติกรรมของคนร้ายนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยมากันหลากหลายรูปแบบมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นภัยใกล้ตัว ป้ายยารูดทรัพย์
ใช่ค่ะตอนนี้ออกอาละวาดที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ค่ะ
โดยผู้เสียหายค่ะคุณผู้ชมเป็นเจ้าของร้านกาแฟนะคะ
อืม
แล้วก็ยอมที่จะควักเงินสดให้กับมิจฉาชีพคนนี้ไป สี่พัน บาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะหญิงรูปร่างอ้วนๆนะคะอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ค่ะ
เขาทำทีเข้ามาใช้บริการในร้านกาแฟ
อืม
แล้วก็นำเบอร์ทองเนี่ยมาขายด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการพูดจาหวานล้อมกับเจ้าของร้านกาแฟอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตามคำให้การของผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของร้านกาแฟเนี่ยก็บอกว่าคือทางกลุ่มมิจฉาชีพคนนี้มิจฉาชีพคนนี้นะคะเขาใช้วิธีการนำมือเนี่ยค่ะมาสัมผัสตรงข้อมือ
ค่ะ
ตอนนั้นเองเขาก็รู้สึกมึนงงรู้สึกเหมือนจะไม่รู้สึกตัวแล้วก็ยอมที่จะควักเงินออกไป สี่พัน บาทเขาก็เลยรู้สึกเอะใจแล้วว่าอ๋อตอนนี้แหละซึ่งเขาคาดว่าน่าจะถูกป้ายยานั่นเองคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะกว่าจะรู้สึกตัวนะคะก็นำธนบัตรไปละ หนึ่งพัน บาทจำนวนสามใบแล้วก็ธนบัตรไปละร้อยบาทจำนวนสิบใบรวมเป็นเงิน สี่พัน บาทยื่นไปให้โดยไม่รู้ตัวนะคะหลังจากที่คนร้ายได้เงินไปแล้วก็ออกจากร้านไปโดยไม่ได้รอกาแฟที่สั่งไว้ ยี่สิบ แก้วและที่ระบุว่าให้เสร็จภายใน
ใช่
สิบ นาทีด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะพอรู้ตัวปุ๊บก็รีบนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจได้ติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะผู้เสียหายคือคุณนพรัตน์ฉิมสาหร่ายเจ้าของร้านกาแฟนั่นเองค่ะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเราก็นำพฤติกรรมของคนร้ายมาฝากคุณผู้ชมกันจะได้แจ้งเตือนภัยกันไปว่าอย่าไปไว้วางใจใครนะคะเพื่อเป็นการป้องกันปัญหานี้
ใช่ค่ะ อืมค่ะโดยเฉพาะก่อนที่เราจะควักเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยเราต้องมีสติดีๆนะคะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของภัยนี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
วันนี้